เสาก่อนครับ แน่ โดนปะล่ะโดนปะล่ะ เศษไป โดนครับ เราจะมีเลือดทิพย์ไง เศษนัว โดนครับ เอาไปอีกคนนึงมาเฮ้ย Scorpion ครับ เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยโอ้ยันแม่ยันแม่ คอนดอคอนดอ จัดไปครับ เสร็จดิล่วง <laughs> โดนครับนี่ไททันดีกว่า เสร็จครับผม Titan Slayer กันไปยานแม่ลงมาครับเฮ้ยอันนี้ก็ไททันเหรอไม่ใช่ แค่ลูก Titan Raptor ตัวน้อยๆสวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับผมจะพาไปเพื่อนไปดู Ultimate Phantom ใช้ Tulumbas กันโอ้โห ซึ่งเจ้า Phantom เนี่ยเป็นลูกรักของผมตัวแรกเลย <laughs> ซึ่งโลโก้ของช่องผมอันแรกเลยก็คือเจ้า Phantom ตัวนี้เลยครับผมไม่ใช่ตัวนี้สิเป็นตัวธรรมดา <laughs> โดยใช้คู่กับ Ultimate Tulumbas นะครับผมซึ่งผมคิดว่าเป็นอาวุธที่แรงมากๆเลยโดย Ultimate Tulumbas ที่ Level 1 Mark 3 นะครับผม damage จะอยู่ที่ 8,500 ยิงที่ระยะ 500 เมตร reload 10 วินาทีครับผมเป็น auto reload นะและยิ่งถ้าเกิดกระสุนเนี่ยมันใกล้จะหมดครับผมยิงแบบปิดปิดปิดไปอย่างเงี้ยความแรงมันจะเพิ่มขึ้น 200% เลยโดยใช้คู่กับเจ้า Ultimate Phantom ที่ Level 1 Mark 3ครับผมเลือดอยู่ที่ 372,500 speed พื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 68 ไมล์ต่อชั่วโมงและความเชี่ยวชาญครับผมจะใช้เป็น Attack ครับจะใช้ยิงแรงขึ้นเจาะความต้านทานได้ครับแล้วก็เป็นโมดูลกระโดดด้วย <laughs> เพราะว่าผมใช้โดรนตัวนี้เลยโอโปครับผมเวลาจะกระโดดนะก็จะมีเลือดทิปขึ้นมา 25% มีเอฟเฟกต์ clean ด้วย แล้วเวลาลงพื้นก็จะได้โล่เพิ่มขึ้นมาอีก 150,000 ครับโดยนักบินผมจะใช้เป็นน้องออก้านะครับผมจะทำให้ Phantom เนี่ยใช้ skill ได้นานขึ้นอีก 25% skill ต่างๆก็ตามนี้เลย ไปครับเพื่อนๆพาเจ้า Ultimate Phantom ใช้ Ultimate Tulumbas เนี่ยลงสนามกันดีกว่ามันจะปวดสนามได้สักแค่ไหนครับผมไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย Phantom ครับ let's go ลุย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 มา เราหย่อนไว้ก่อนนะเขาจะเลือกใครเนี่ย ผมไม่ใช่เลือกเราหรอกนะเฮ้ยลีสครับ โอ้โหนี่ไงโดนดีครับขอฮิวเลือดก่อนเฮ้ยเราก็โดนหนักเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือเข้าเนื้อดีชิมิล่ะ <laughs> เสร็จครับผมว้าดูดีเลยทีเดียว เสร็จป่ะเสร็จป่ะ เสร็จไปคนนึงเฮ้ยดาบ โอ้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 เอาเสาก่อนครับเอาเสาก่อนครับ แน่ โดนปะล่ะโดนปะล่ะ เสร็จไปใครวะ เออนี่เหรอนี่เหรอ นะเรา mark ไว้ก่อนครับโดนครับ เฮ้ย เรา warp กลับมาครับแลสซิกครับ slow slow เสร็จดิล่วงเอ้ยดาบอีกแล้ว นั่นไงโดนป่ะ ไม่โดนว่ะเพื่อนขอโทษ <laughs> มันทำให้มันยิ่งสะสม damage ได้เยอะขึ้นไปครับลุยกัน โดดครับ เราจะมีเลือดทิพย์ไง เสร็จนัว เร็ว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  จะเอาวะล่ะจะเอาวะล่ะ ปืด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 ไปครับล่วงนี่อายานแม่ลงไป เฮ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวแหม โดน โดนป่ะอ่ะโดดโดด เฮ้ยไอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เออ test เหรอ test เหรอวู้ วู้ เฮ้ยเปลี่ยนเป้าทำไมวะอะฮะ ข้างเราโอ้ย โดดเข้าไปเสาเลยครับ คือ test ครับ กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน ฟันมัน เสร็จเสร็จเสร็จไอ้ test เสร็จเฮ้ย test หนี เอาแล้วเอาแล้วไปครับรอ skill ครับเรียบร้อย เนี่ยแหละเรารอ skill แบบนี้นะโคตรป่วนเขาบอก Phantom อย่างเงี้ย ลูกรักผมตัวแรกเลยเอาจริง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ไปก่อนลูก เราหนีนายแล้วนะนายต้องหาทางเอาเองนะ เสร็จครับผมเรียบร้อยไปหนึ่งครับ โอเค นี่ไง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  test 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 โดดครับเอาเลือดทิปก่อน หายตัวครับ warp กลับมา ยิงไม่ถึงอะจีครับอุ้ยมันโดด <laughs> มันก็โดดเหมือนกันว่ะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ครับไปกันลุยกันครับเฮ้ยไม่ได้แอมพี่หรอกครับ เสียใจด้วยไอ้น้อง น้องยังอ่อนหัด <laughs> ไปละเข้าเสาดีกว่า เข้าเสาก่อนเข้าเสาก่อนเฮ้ยแหมมันยั่วยวนมันยั่วยวนสเปซไปดิ อุ้ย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 เอาแล้วอะไรยิงอะอะไรยิงอะ อะไรยิง อ๋ออยู่ข้างหลัง เอาไปก่อนครับผม มาตัวนี้มาเฮ้ยหายตัว เดี๋ยวก็มาเปล่าเดี๋ยวก็มาเปล่าเฮ้ยตัวนี้ครับ โอเค อะยิงไม่โดนหาย warp กลับก่อนครับ นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะดาบเหรอ โอเคโดดครับ เกินระยะว่ะไอตัวนี้ก็ได้มา โอ้โห โอ้โห ยานแม่ลงไปหิวเลือดแป๊บนึง โอเค เฮ้ยดาบมา เราหลบทันเราหลบทันครับ3 2ตัวนู้นดีกว่าไปเล่นตัวนู้นดีกว่าครับ skill พร้อมไป ลุยกันครับ โดดครับ เสร็จป่ะเฮ้ยกลับก่อนนี่ไง ว้า <laughs> หัวร้อน เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะไอ้ตัวนี้ครับ ไปโฉบมาครับ เฮ้ยเฮ้ยบักโจ๊กบักโจ๊กโดดครับผม นั่นไง เร็ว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 ไอ้โจ๊กเฮ้ยเฮ้ยมันหลบทัน ไม่ใช่แล้ว มันนานจังวะ6 วินาทีเนี่ย ยังไงกันยังไงกันเนี่ยยังไงกันเนี่ยอุ๊ยโดนเฉยโดดครับ นูโอนูโอไลโอนูโอเนี่ยจำชื่อไม่ได้ไลโอว่า นี่ไงนี่ไงคือต้องรีบยิงมันก่อนที่มันจะแบบสะสม stack ได้ดี เรียบร้อยครับผม assist ครับ ไปไหนต่อไปไหนต่อลุยครับรอ skill รอ skill ยังไงก็ต้องรอ skill อ่ะ โอเคคอนดอร์ครับ กลับก่อนนี่ไงประมาณนี้ประมาณนี้ลงมาลงมาเฮ้ยนี่ช่วยเพื่อนครับ เสานี้ <laughs> เสานี้ทิ้งไปเฉยเลยว่ะ โอเคลุยครับผมอิมุกิ เอาไปก่อนหนึ่งครับไม่ได้ใจร้ายเฮ้ยแพ้ นี่ไงสามกระบอกก็เอาเรื่องสามกระบอกก็เอาเรื่อง โดดครับ กลับก่อนเลยแหม ดีดพลัวพลัวเลยนะ เฮ้ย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  ดาบคอนดอร์ไอ้นี่ใช่ไหมสองครับโอเคละ skill มาแล้วครับ เอาเฮ้ย assist อีกแล้วเฮ้ยไททันครับตัวนี้ โดดใส่เลยแล้วก็ warp กลับ <laughs> ฮาดีนะ Phantom เนี่ยจริงๆมันเล่นดี2 1ครับนี่นูโอนูโอไปหานูโอดีกว่าครับ ยิงยากเหลือเกิน เสร็จโอเคคิวแรกใช่ไหม <laughs> โดนครับนี่ไททันดีกว่า เสร็จครับผม Titan Slayer กันไปยานแม่ลงมาครับเฮ้ยอันนี้ก็ไททันเหรอไม่ใช่ แค่ลูกไททัน raptor ตัวน้อยๆกิ้ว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 อุ้ยอุ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แอตลาสครับ ไปดีกว่าไปหานู่นดีกว่า คอนดอร์เฮ้ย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 โดดครับ เสร็จไป assist ครับผมกลับมาฮิวเลือดเหมือนเดิมครับจบเลยเฮ้ย อะไรกันเนี่ย Phantom ครับผมเฮ้ยลงมาแทนเขาหู30 วิ ตายมาลองลุยครับ นี่ <laughs> เฮ้ย test เอากดผิดจะกด skill ซะหน่อยแหม เสร็จเลยโอ้โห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  ไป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 โดนครับ เสร็จครับ ว้าวว้าวเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะมา ไล่กิฟฟินครับเรามีโดรนกันบรายเว้ย เสร็จไปดีเสร็จไปดี เฮ้ยนูโอครับ เสร็จป่ะปึ๊ดปึ๊ดเอ้ยไม่โดนเรียบร้อยเรียบร้อย ว้ายานแม่เจาะลงไปครับ โอเคเพื่อนเราไปเอาเสาแล้วนะเจ๋ง โดนครับ เอาไปอีกคนนึงมา ไลโอไลโอ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้เหรอฝั่งนี้เหรอ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดไปครับ มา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 เฮ้ยอินทราโปรเปล่าเนี่ยโปรป่ะเนี่ยฮะ ชัวร์ไอ้โปร ปะเนี่ย แล้วมันเร็วไปป่ะ <laughs> โดดครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง จึ๊ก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 ไป ยางเฮ้ยสกอร์เปียนครับ เรียบร้อยเลยเรียบร้อยโอ้ยยันแม่ยันแม่ คอนดอคอนดอ จัดไปครับ เสร็จดิล่วง <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยคอนดอแค่เดินเดินไอ้นี่นะ โดดครับเฮ้ยอินทราเหรอ กลับก่อนกลับก่อนจะตกโอ้โหดีนะเนี่ยเราใช้ skill อยู่ด้วย ไหนวะ ไปลุยครับ เฮ้ย test ครับ โอ้โห เอาดิติ last stand ไปก่อนครับ เค นั่นไง อะไรใครยิงวะเนี่ย นานนานโอ้ยติดหืมโว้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  เสร็จกัน กลับมาลงจอแล้วครับผม เฮ้ยซึ่งมันก็ดูป่วนสนามดีแต่ว่าบางทีครับผมมัน3กระบอกไงมันไม่เหมือนเจ้าลีดที่ใช้4กระบอกใช่ไหมเจอเทสเจอไททันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นปัญหาแล้วยิ่งเจอนักดาบนะเพราะว่าผมไม่มี skill เจาะโล่อะเราก็ยังเอาตัวรอดได้เรากระโดดหลบปุ๊บดาบก็ฟันเราไม่ได้หรือว่าเรา warp กลับไปที่จุดที่เราวางไข่ทิ้งไว้ดาบก็ฟันเราไม่ได้เช่นเดียวกันครับผมมันก็เล่นสนุกนะเอาจริง Phantom เนี่ยมันไม่ได้เป็นหุ่นที่ meta หรือว่า over ไปนะมันต้องใช้เป็น skill to play <laughs> แหมเหมือนชมตัวเองยังไงก็ไม่รู้แล้วยิ่งใช้กับโดนโอโปกับโมดูลกระโดดใช่ไหมมันฮามากมีโล่ด้วยกระโดดยิงกระโดดหลบกระโดดเสร็จตกน้ำแล้วก็ warp กลับมาได้เฮ้ยเล่นสนุกว่ะเอาจริงตัวธรรมดาก็ใช้งานได้แบบนี้เช่นเดียวกันครับผมแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นปืนกลาง1ใช่ไหมแล้วก็เบา2อาจจะทำ damage ได้ไม่เพียงพอก็อาจจะเน้นเป็นวิ่งเสาไปถ้าเกิดเพื่อนใช้ตัวธรรมดาครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนมี Ultimate Phantom เนี่ยเฮ้ยบอกเลยว่าโคตรปั่น แล้วเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างกับ Ultimate Phantom เซตนี้ก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและ Phantom ขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บอลเลย